สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประทุมธานีจัดอบรมเครือข่ายดีเจประชาธิปไตยร่วมจัดรายการสถานีวิทยุให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒธธิสภา2567ภายใต้ชื่อจิจกรรมโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนจิจกรรมส่งเสริมให้เครือข่ายซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานหรือเป็นผู้สังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้แก่เครือข่ายพลเมืองช่วยเหลือและสังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอและระดับจังหวัด ให้สามารถเข้ามามีส่วนร่วมสังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภารวมถึงเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการให้มาได้ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาอย่างถูกต้องโดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประทุมธานีบรรยายให้ความรู้ณห้องประชุมธัญ,ญบุรีบอลลูมโรงแรมโนวาวเทลกรุงเทพ ฟิลชป,ปาร์กลังสิทธิ์จังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่4มิถุนายนที่ผ่านมาเจนกิจนัทไทยสง์รายงานครับเ็าวันนี้เป็นการประชุมของเครือข่ายนะครับสังเกตการช่วยเหลือและสังเกตกา,การเลือกสอวอปี2567ของจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ประกอบไปด้วยกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาไปใช้ไตยแล้วก็ดีเจปปใช้ไตยนะครับก็เป็นเครือข่ายหลักของสำนักง,งาน กรกตจังหวัดปทุมธานีนะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้กรรมการและก็ดีเจนเนี่ยได้ไปเผยแพร่ประชาพันธ์รวมทั้งได้รับรู้เก <c oughs> ี่ยวกับกระบวนการจัดการเลือกสมาชิกวุฒทสภาของจังหวัดปทุมธานีแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับบุคคลที่อยู่รอบตัวนะครับได้รับรู้รับทราบและมีความเข้าใจในบทบาทที่มาของสมาชิกวผู้พารวมถึง กระบวนการการเลือกในในทุกระดับนะบไม่ว่าจะเป็นระดับอําเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศนะซึ่งเ,เป็นสิ่งทีอ่อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือกับประชาชนโดยตรงนะเพราะว่าการเลือกสวเนี่ยนะครับก็จะเป็นการดําเนินการในกลุ่มที่เกี่ยวกับเป็นตัวผู้สมัครนะรในสถานะที่เป็นผู้เลือกแล้วก็เป็นผู้ถูกเลือกด้วยนะครับก็การจัดประชุมในววน,นี้ก็ประสบความสาเร็จนะได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็สนใจจาก ทางกรรมการศูนย์ส่งเส,สริมพ,พัฒนาเป็ไตแล้วก็ดีเจใช้ไตเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายสําคัญในกระบวนการจัดการเลือกตั้งของ,ของกกตนะครับก็ขอขอบคุณทางเครเอือข่ายทั้งสองเครือข่ายนะครับที่มามีส่วนร่วมแล้วก็ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือแล้วก็สังเกตการเลือกตั้งสมาชิกอุสภาในระดับอําเภอซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่9มิถุนายน2567ายแล้วก็ระดับจังหวัดจะเกิดขึ้นในวันที่16 พิธานนยน2,567นะก็ขอขอบคุณทั้งสองเครือข่ายเป็นอย่างยิ่งครับค่ะ